อาเชิญเอเฟซัสบทที่เท่าไหร่
เออบทที่สองข้อสิบเอ็ดจนถึงยี่สิบสองอ่ะ
เหตุฉะนั้นท่านจงระลึกว่าเมื่อก่อนท่านเคยเป็นคนต่างชาติตามเนื้อหนัง และพวกที่พิที่ รับพิธีเข้าสุนัต ซึ่งกระทำแก่เนื้อหนังด้วยมือเคยเรียกท่านว่าเป็นพวกที่มิได้เข้าสุนัต จงระลึกว่า ครั้งนั้นท่านทั้งหลายเป็นคนอยู่นอกพระคริสต์ขาดจากการเป็นพลเมืองอิสราเอล และไม่มีส่วนในบรรดาพันธสัญญาซึ่งทรงสัญญาไว้นั้น ไม่มีที่หวัง และอยู่ในโลกปราศจากพระเจ้าแต่บัดนี้พระเยซูคริสต์ ท่านท่านทั้งหลายซึ่งเมื่อก่อนอยู่ไกลได้เข้ามาใกล้โดยพระโลหิตของพระคริสต์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นสันติสุขของเรา เป็นผู้ทรงกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และทรงรื้อกำแพงที่กั้น ระหว่างสองฝ่ายลง คือการเป็นปฏิปักษ์กันโดยเนื้อหนังของพระคริสต์ ได้ทรงให้ธรรมบัญญัติอันประกอบด้วยบัญญัติและกฎหมายต่างๆอันเป็นโมนั้นเป็นโมฆะ เพื่อจะกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นคนใหม่คนเดียวในพระคริสต์ในพระองค์เช่นนั้นแหละ จึงทรงกระทำให้เกิดสันติสุขและเพื่อทรงกระทำให้ทั้งสองพวกคืนดีกับพระเจ้า เป็นกายเดียวโดยกางเขน ซึ่งเป็นการทำให้ เป็นการปฏิปักษ์ต่อกันหมดสิ้นไป และพระองค์ได้เสด็จมาประกาศสันติสุข แก่ท่านที่อยู่ไกลและประกาศสันติสุขแก่คนที่อยู่ใกล้ เพราะว่าพระองค์ทรงทำให้เราสองพวกมีโอกาสเข้าเฝ้าพระบิดาโดยพระวิญญาณองค์เดียวกันเหตุฉะนั้นท่านจึงไม่ใช่คนต่างด้าวต่างแดน อีกต่อไปแต่ว่าพลเมืองเป็นพลเมืองเดียวกันกับธรรมิกชนและเป็นครอบครัวของพระเจ้าท่านได้ถูกประดิษฐานขึ้น บนราก แห่งพวกอัครทูตและพวกเผยพระวจนะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลามุมเอกในพระองค์นั้นทุกส่วนของโครงร่างต่อกันสนิท และเจริญขึ้นเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในองค์ในและในพระองค์นั้นท่านก็กำลังจะถูกก่อขึ้นเป็นที่สถิตของพระเจ้าในฝ่ายพระวิญญาณด้วย
โอเค คุณกบเขายก เอเฟซัสบทที่สองข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสอง เขาสงสัยคำเดียว สงสัยว่าอยู่ในข้อสิบห้า เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นสันติสุขของเรา เป็นผู้ทรงกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะ ทั้งสองฝ่ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยเขาคุณโกก็สงสัยว่าเป็นใครกับใคร ใช่ไหม ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมอ่านะ
สองฝ่ายสองพวกมันจะมีสองฝ่ายสองพวกสองอะไรมันมี
อ่าสองฝ่ายสองพวกสองอะไรเนี่ยนะคือใคร
ข้อสิบสี่จะอยากว่า
คือใคร
กูก็ไปหาสิบห้ากัน
อ่านะอ่าข้อสิบสี่ด้วยนั่นแหละ
ทำไมมันไม่มีสองฝ่ายสิบห้า
อืมมีแปลนะเพราะฉะนั้น โอเคนะ
มันมีบอกแล้วอ่านมันมีหลัก
คำสงสัยของเขาคือสองฝ่ายนี่คือใคร นะอันนี้บางทีคนเข้าใจว่าคือฝ่ายมนุษย์กับฝ่าย ฝ่ายพระเจ้ากับพระเยซูคริสต์ใช่ไหมแต่เมื่อกี้น้อยเขาบอกว่าเขาเข้าใจ เขารู้สึกเขาเข้าใจ เพราะว่าบทเนี้ยเคยแบ่งปันแล้ว พี่ขึ้นไปเขียนกระดานซะด้วยซ้ำไป นะเขียนถึงรูปกำแพงเมืองเยริโคว่าเป็นเงา
อ๋อ
นะโอเคนะ
เออจำได้
อ่านะทีนี้
ทลายกำแพงบัญญัติ
ไหนๆยกมาแล้วเนี่ยพี่จะชี้คำให้ดูเลยว่าคำเนี่ย สองฝ่ายเนี่ยคืออะไร
ถ้าพี่พูดถึงเขียนกระดานก็จำไม่ได้
อยู่ในพระคัมภีร์ ที่เราสงสัยเลยแล้วเราจะแยกแยะว่าไอ้สองฝ่ายเนี่ยมีฝ่ายไหนกับฝ่ายไหนโอเคดูนะ
ในวิญญาณ
หัวข้อคือทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระคริสต์
ประชิด
นะหมายถึงว่า รวมกับเป็นเป็นหนึ่งเดียวกันพระคริสต์เลย นะ ในพระเยซูเลยทำให้เป็นหนึ่งเดียวกันพระเยซูเลย อันเดียวกันพระเยซูแยกแยกไม่ได้เลย นะไอ้คำว่าเป็นหนึ่งเดียวกันพระเยซูเนี่ยนะได้อธิบายพูดไว้ชัดเจนแล้วอยู่ในข้อ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ใช่ไหมอ่ะอาคมลองอ่านสิ
อืมอืม
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่คือความหมายว่าเป็นหนึ่งเดียวกันทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระคริสต์
เอ่อ ใน
ข้อยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ในใน เดี๋ยวก่อนนะเออบทที่สองเลยครับ
อ่าอ่าอ้อมอ่าน
ในพระองค์นั้นทุกส่วนใช่บทที่สอง
อืมอ่า
ของโครงร่างต่อกันสนิทและเจริญขึ้นเป็น
อ๋อโอเคโอเค
บทเดียวกันนะอ้าย
วิหารอันบริสุทธิ์ ในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในพระองค์นั้นท่านก็กำลังจะถูกก่อขึ้นให้เป็นที่สถิตของพระเจ้าในฝ่ายพระวิญญาณด้วย
นี่คือความหมายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระคริสต์ เห็นไหม หมายถึงว่าในพระองค์ทุกส่วนของโครงร่างกำลังเปรียบเทียบว่าพระเยซูคริสต์มีแขนมีขามีมือมีเท้ามีจมูกเป็นร่างกายพระคริสต์ นะเจริญขึ้นเป็นวิหารอันบริสุทธิ์
วิหารอันบริสุทธิ์
เห็นไหม และในพระองค์นั้นท่านก็กำลังจะถูกก่อขึ้นให้เป็นที่สถิตของพระเจ้าฝ่ายพระวิญญาณ เห็นไหม หมายถึงว่าทุกคนกำลังถูกสร้างทุกคนกำลังถูกเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงนะเพื่อทุกคนจะได้เป็นอวัยวะของพระคริสต์ นะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระคริสต์นั่นเอง หรือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเยซูคริสต์นั่นเอง นะโอเคนะ นี่ก็คือวิหารพระเจ้าที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนั้น นะเพราะถ้าเราจะโยงตรงนี้ไปเนี่ยในเมื่อเป็นวิหารเป็นเป็นโครงร่างของพระคริสต์แล้วเนี่ยคำว่าโครงร่างพระคริสต์แล้วก็ขยายความต่อไปเห็นไหมว่ามันเป็นอันหนึ่งเดียวกันเพราะอะไรอ่ะอยู่ในโรมบทที่สิบสอง สิบสามเนี่ยประมาณนั้นน่ะจำได้ไหม คนหนึ่งเป็นนิ้วคนหนึ่งเป็นตา รับเกียรติร่วมกันนะอวัยวะอวัยวะอวัยวะหนึ่งเจ็บอวัยวะอื่นก็เจ็บด้วย
หน้าแข้ง
เห็นไหมอวัยวะนี้รับเกียรติอวัยวะทั้งหมดก็รับเกียรติร่วมกันด้วยนี่คือความหมาย โอเคนะ ทีมาไล่ข้อสิบเอ็ดดู เหตุฉะนั้นท่านจงระลึกว่าเมื่อก่อน ท่านเคยเป็นคนต่างชาติตามเนื้อหนัง ขีดเส้นเมื่อก่อน
เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
อันนี้อาจารย์
ฮัลโหล
เปาโลกำลังพูดกับ คนเอเฟซัส คนเอเฟซัสเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้เป็นไม่ได้นับถือพระเจ้า เห็นไหม ก็คือคนต่างชาติก็คือไม่ใช่อิสราเอล
อิสราเอล
ในสมัยนั้นมีอิสราเอลชาติเดียวที่มีพระเจ้า นอกนั้นมีรูปเคารพทั้งหมด เมื่อก่อนในที่นี้ก็เราก็ได้ ใส่ชื่อเราไปก็ได้ เหตุฉะนั้นท่านจงรู้ว่าเมื่อก่อน ท่านคือเรา คือคือน้อยนะคืออาคมนะเคยเป็น คนต่างชาติเคยนับถือศาสนาอื่น
เคยเป็นพุทธมาก่อน
นะและเป็นคนคนละชาติด้วยต่างชาติด้วยโอเคนะ ตามเนื้อหนัง ตามเนื้อหนัง นะตามเนื้อหนังนี้แปลว่าตามสืบสืบสืบตระกูลสืบมรดกสืบเผ่าพันธุ์สืบสันดานทางการผสมพันธุ์มาก็ได้ นะตามเนื้อหนัง <coughs> หรือตามมนุษย์ก็ได้
ตามบรรพบุรุษตามบรรพบุรุษ
นะ
ตามมนุษย์เจ้าของค่ะ
ตามผู้นำศาสนาก็ได้
ตามตามมนุษย์เจ้าของสืบเสือ
โอเคไหม
สืบเชื้อสายทางการผสมพันธุ์
นะ อ่านะ นะ
ตามสันดานเลย
โอเค และเป็นพวกที่รับพิธีเข้าสุนัตซึ่งกระทำแก่ท่านด้วยมือ
บัญญัติ
เคยเรียกท่านว่าเป็นพวกที่ไม่ได้เข้าสุนัต สรุปแล้วเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ไม่เคยเข้าสุนัต
ไม่เคย
ตรงนี้ได้หมายความว่าไอ้คนยิวเนี่ยที่เข้าสุนัตมันเรียกเราว่าพวกไม่ได้เข้าสุนัต โอเคนะ
อ๋อ
คือคือไม่ได้อยู่ในสัญญาพระเจ้านั่นเอง
พวกเขามีมีเข้าสุนัตแต่พวกเราไม่ได้เข้าสุนัต
อ่าโอเคนะ
อืมเหมือนกันนะ
คือ ถ้าจะขีดเส้นเนี่ยขีดเส้นคำนี้เลยดูนะเอ่อท่านเมื่อก่อนท่านนะเป็นคนต่างชาติแล้วก็ขีดเส้นคำว่ามิได้เข้าสุนัต นี่คือคำเดียวกัน
ไม่เข้า
ข้อสิบสอง จงระลึกว่าครั้นนั้น ท่านทั้งหลายเป็นคนอยู่นอกพระคริสต์ขีดเส้นอยู่นอกพระคริสต์พวกเดียวกัน
อืมใช่ใช่พวกเดียวกันกับพวกที่ไม่ได้เข้าสุนัต
นะอยู่นอกพระคริสต์ ก่อนนั้นคุณเป็นโรมคุณเป็นอิตาลีนะ คุณเป็นบาบิโลนนะคุณยังไม่รู้จักคุณไม่ใช่ชนชาติของพระเจ้าหรอก แล้วทีนี้มาขยายว่าชนชาติพระเจ้ามาเป็นพระสัญญาใหม่คือพระคริสต์ โอเคขาดจากการเป็นพลเมืองอิสราเอลเห็นไหม
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นยิว
นี่ที่พี่อธิบายว่าคนต่างชาติคือไม่ได้เป็นพลเมืองอิสราเอล คำว่าพลเมืองอิสราเอลก็คือสิทธิสิทธิอำนาจตามไปการเป็นพลเมืองอิสราเอล
อิสราเอล
และไม่มีส่วนในบรรดาพันธสัญญาขีดเส้นและไม่มีส่วน
ไม่สน
นี่คือก่อนนั้นเรา โอเคนะ ไม่มีที่หวังและอยู่ในโลกปราศจากพระเจ้าขีดเส้นอยู่ในโลกปราศจากพระเจ้า นะพี่อธิบายมาแต่แรกแล้วคือเห็นไหมอยู่ในนี้หมดเลย นะ แต่บัดนี้ แต่บัดนี้ ในพระเยซูคริสต์ก็คือโดยพระองค์นั่นเองท่านทั้งหลายซึ่งเมื่อก่อนอยู่ไกลขีดเส้นอยู่ไกล เห็นไหม
ซึ้งอ่ะ
เนี่ยที่พี่ให้ขีดเส้นหมดคือคำเดียวกันทั้งหมดนะ ได้เข้ามาใกล้โดยพระโลหิตของพระคริสต์สามารถเข้ามาหาพระเจ้าได้โดยการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์
กินให้คุณฟ้าเลยนะ
นะ นะ
มันคันเขี้ยวนะ
เพราะว่า พระองค์ทรงเป็นสันติสุขของเรา นะเพราะว่าพระเยซูคริสต์นั่นเองนะ นะเป็นเหตุให้เรามีสันติสุข นะ เป็นผู้ทรงกระทำให้ทั้งสองฝ่ายขีดเส้นทั้งสองฝ่าย เอาละทีนี้ฝ่ายไหนอ่ะ เนี่ยที่คุณกบถามสองฝ่ายคือฝ่ายไหน ฝ่ายแรกคือเรา
อืม
อีกฝ่ายคือใคร
แรกคือเรา
อีกฝ่ายคือใครลองเดาสิ
เอ่อยิวอ่ะ
อาคมบอกยิวเหรอ
ใช่
ยิวที่เป็น
อาคุณนั่นบอกใช่นะอีกฝ่ายก็คือยิวก็ตรงไหนอ่ะดูดินะ
ที่
เอ่อในในในข้อนี้ก็บอกนะ เคยเรียกท่านว่าเป็นพวกที่ไม่ได้เข้าสุนัต
นั่นแหละ
อืมอืมอืม
พวกนั่นแหละ
เห็นไหม
อืม
ไอ้ไอ้ยิวมันว่าเราอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็อะไรไม่มีส่วนในพระสัญญาอีกฝ่ายก็คือพวกที่มีส่วนในพระสัญญา
อืม อืม
กับกับพวกที่ไม่
อืม
อีกฝ่ายนึงก็คือฝ่ายที่เคยเข้าสุนัต เห็นไหม นะ
ใช่
อ่าแล้วเดี๋ยวก็ขยายต่อมาแล้วก็จะรู้เลยว่าว่าว่าพระองค์ได้พูดเพิ่มเติมขึ้นเห็นไหมนะมากลายเป็นชนชาติเดียวกัน เห็นไหมเห็นไหมเพราะสองฝ่ายนี้คือคนที่มีพระเจ้ากับไม่มีพระเจ้า เหมือนกับตอนนี้เรามีพระเจ้าเราไปเชิญข้างบ้านที่เขาไม่มีพระเจ้ามาเป็นพวกเราเลยกลายเป็นสองฝ่ายมาคืนดีเลย ใช่ไหม โอเคนะจึงมาเป็นคริสเตียนด้วยกันเลยมาเป็นอิสราเอลด้วยกันเลยเดิมทีเขาเป็นคนไทย เราเราเป็นอิสราเอลทางวิญญาณพอเราไปเชิญข้างบ้านมาเป็นมารับเชื่อพระเจ้าเข้ากับเราเลยเป็นพวกเดียวกันนะ นะสองฝ่ายเลยมาเป็นชนชาติพระเจ้าเหมือนกันดูนะ พระองค์ทรงเป็นสันติสุขของเราเป็นผู้ทรงกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเห็นไหม
คือพระเยซู
อันหนึ่งอันเดียวกันในที่นี้หมายถึงเดี๋ยวขยายต่อไปเป็นชนชาติเดียวกันนะเป็นเป็นพระกายเดียวกันนะเอ่อเข้ามาหาพระเจ้าพระบิดาเดียวกันนี่คือความหมาย คือ การเป็นปฏิปักษ์กันโดยในเนื้อหนังของพระองค์ การเป็นปฏิปักษ์กันหมายถึงว่าการที่เรา เป็นคนละพวกกันปฏิปักษ์กันก็คือไม่ได้เป็นพวกเดียวกัน นะหรือเป็นศัตรูกันหรือไม่ถูกกันหรือคนละพวกกันก็ได้นะ โดยเนื้อหนังของพระองค์คือหมายถึงโดยการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์นั่นเอง นะ ได้ทรงให้ธรรมบัญญัติอันเป็น อันประกอบด้วยบทบัญญัติและกฎหมายต่างๆนั้นเป็นโมฆะ เห็นไหม ทำให้ยกเลิกศาสนาก็ได้ขีดเส้นไปเลยตรงนี้หมายถึงว่ายกเลิกศาสนา และยกเลิกกฎเกณฑ์ต่างๆที่เรานับถือในอดีตคนต่างชาตินับถือและคนที่เข้าสู่นับถือ เห็นไหมมันยิวจำเป็นต้องกลับใจใหม่ด้วย เห็นไหม นะธรรมบัญญัติต่างๆและกฎต่างๆนะกินความไปทั้งของคนต่างชาติทั้งของยิวเป็นโมฆะ ยกเลิกหมายถึงว่าเป็นโมฆะแปลที่นี้แปลว่ายกเลิกก็ได้แต่ให้แปลให้ดีแปลว่าไม่มีผล แปลว่าไม่มีผลเป็นโมฆะและไม่มีผลใช่ไหม คุณจะทำศาสนาไปก็ไม่มีผล ทำนองเนี้ยนะยกเลิกแล้วไม่ใช่ไปสวรรค์โดยทางนี้แล้วหรือไม่ใช่เป็นคนดีโดยทางนี้แล้วยกเลิกนะ เพื่อจะกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเห็นไหมทั้งสองฝ่ายเข้าใจแล้วก็คือ ทั้งคนที่เคย เอ่อคนคนที่เคยไม่มีพระเจ้ากับคนอิสราเอลที่มีพระเจ้านะ
อืม
เป็นคนใหม่ขีดเส้นเป็นคนใหม่ เป็นคนใหม่คนเดียวในพระองค์ ไอ้คนใหม่คนเดียวในพระองค์ก็คือมาขยายอันเดียวกันนั่นแหละ ข้อยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนั่นแหละ
เหมือนเรา
เห็นไหมเพราะฉะนั้นยิวก็ต้องเป็นคนใหม่
อืม
เห็นยังยิวก็ต้องเป็นคนใหม่
ค่ะค่ะ
นะเป็นคนใหม่จากอะไรจากธรรมบัญญัติและกฎหมายต่างๆเป็นโมฆะ มาเป็นบัญญัติใหม่ เห็นไหม นะ ข้อสิบหก และเพื่อจะกระทำให้ทั้งสองฝ่าย ทั้งสองพวกคืนดีกับพระเจ้าเห็นไหมทั้งสองพวกเข้าใจแล้วนะ
อืม
นะคือคนทั้งโลกนั่นเองคือ
ตอนแรกยิวมัน
คือยิว
มันถือบัญญัติเก่าใช่ไหม
ใช่ นะ คือทั้งยิวและต่างชาติให้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าหมด นะโอเคนะ
ทั้งยิวทั้งคนต่างชาติ
นะเพราะตอนนี้ถือว่าถือว่าพระเยซูคริสต์เอ่อเอ่อทำกิจเสร็จแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าคนยิวไม่เชื่อก็ถือว่าเป็นปฏิปักษ์ เห็นไหมเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายรวมทั้งยิวด้วยต้องมาคืนดีกับพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์นั่นเอง นะ ให้เป็นกายเดียวโดยกางเขนหมายถึงให้ทั้งทั้งหมดเนี่ยมาเป็นหนึ่งเดียวกัน นะกายเดียวกันก็คือข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนั่นแหละที่เมื่อกี้ให้อ่านนะนะ ซึ่งเป็นการทำให้การเป็นปฏิปักษ์ต่อกันหมดสิ้นไป หมายถึงว่า พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ครั้งเดียวการที่เรากับคนต่างชาติยิวกับคนต่างชาติที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันก็มาคืนดีกันกลายเป็นสันติสุขกลายเป็นชนชาติเดียวกันและทั้งมนุษย์กับทั้งพระเจ้าก็คืนดีกัน โดยทั้งกางเขนคำนี้หมายถึงแบบนี้ นะโอเคนะ และประกาศสันติสุขแก่คนที่อยู่ไกลเห็นไหม นะและเพื่อจะมาประกาศข่าวเนี้ย ข่าวว่าธรรมบัญญัติและบัญญัติเป็นโมฆะหมดแล้ว
เออเออ
นะแก่ผู้ที่อยู่ไกลหมายถึงผู้ที่อยู่ทั่วโลกอยู่อยู่ไกลไปลงที่มัทธิวบทยี่สิบแปดก็ได้ที่บอกว่าจากยูเดียไปสมาเรียจนสุดแผ่นดินโลก นะประกาศให้คนทั้งโลกรู้นั่นเองนะ เพราะว่าพระองค์ทรงทำให้เราทั้งสองฝ่ายทั้งสองพวกมีโอกาสเข้าเฝ้าพระบิดา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกันเห็นไหม ขีดเส้นโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใช่ไหมไม่ใช่โดยปฏิบัติตามธรรมบัญญัตินะแต่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์คือเราต้องได้รับพระราชทานพระวิญญาณบริสุทธิ์คือต้องรับเชื่อนั่นเอง
แล้วพี่ไม่ชน
ข้อสิบเก้าเหตุฉะนั้นท่านจึงไม่ใช่คนต่างด้าวต่างแดนอีกต่อไปเห็นไหม
เป็นชนชาติ
นี่คือการการมาเป็นหนึ่งเดียวกัน การเป็นคนละชาตินะมาเป็นชาติเดียวกันเห็นไหมการมีสุนัตกับไม่สุนัตจึงมาเป็นพวกเดียวกัน แต่ว่าเป็นพลเมืองพลเมืองเดียวกันกับธรรมิกชน เห็นไหมเป็นชนชาติเดียวกันเลย นี่คือหมายถึงชนชาติทางวิญญาณ โดยมีพระเยซูคริสต์เป็นกษัตริย์นั่นเอง ท่านได้ถูกประดิษฐานขึ้นบนรากแห่งอัครทูตและพวกผู้เผยพระวจนะแปลว่าอะไรคุณมาถึงพระเจ้าได้โดยการประกาศข่าวประเสริฐ
อาเมน
ของผู้รับใช้พระเจ้า
อาเมน
นะ แล้วก็พระเยซูคริสต์ทรงเป็นมุมเอก
ว้าว
นะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดกำเนิดนะ นะ แล้วก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนั่นคือเพื่อเราทั้งหมดไม่ว่าคนต่างชาติ หรือคนอิสราเอล สรุปแล้วคนทั้งโลกนั่นเองเคยมีอะไรที่แตกต่างกันให้มาเป็นเหมือนกันและมาเป็นหนึ่งเดียวกันคือเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นพระกายของพระคริสต์ นะและเป็นวิหารพระเจ้านั่นเอง โอเคนะ